สวัสดีครับ ผม Miw gaming นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมเปลี่ยนชื่อช่องไปเพราะว่าเหตุผลส่วนตัวนะครับผม ส่วนตอนนี้ผมกลับมาใช้ชื่อช่องเป็น Miw gaming เหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น แอมเอ้ยไม่ใช่ครับ ขอไป วันนี้ผมจะมาเล่นการ์ดจอ Nvidia GTX หกเก้าศูนย์ กันนะครับ เนี่ยการ์ดจอตัวนี้ ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยว่ามันแรงจริงเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับในเกมเลย โอเคครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ มาครับ เกม เกมแรก เดี๋ยวไปสปอตก่อน โอ้ฝั่ง ฝั่งประตูมีซีวีด้วยครับ Enterprise โอ้ทีมผมไม่มีซีวีเลย ไม่เป็นไร ฮอเร็วอยู่แล้ว ขวาอะไรเอ่ย อะไรอ่ะ อ๋อ เลื่อนไห อ๋อ มีซัมบอลด้วย โอเค ผมฉีกซ้ายไปด้วย โอ้มาแล้ว ไฟแน่เลยว่าแล้ว ไม่เอานะ การ์ดจอต้องไประยะไกลครับ การ์ดจอมันช้า ยิงไกลๆนี่โดนสกัดหมด อยู่หลังเกาะใช่ไหม นี่ ร้อย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นจะชนกัน เวลาใกล้โดนสกัดยาก เฮ้ยแกตายแล้วแมว แกตาย ไม่ใช่ใจเย็นใจเย็นพุ่น ใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โหแตกครับ โอ้ขวามือช่วยยิง มาต่อครับ เมื่อกี้โดนขวายิง ตามเมื่อกี้นี้ ผมเข้าไปใกล้รถไถด้วยครับ เดี๋ยวเจ็บ ตอนนี้มีอะไรเอ่ย โอยามาโตะ โอเค เดี๋ยวเราสกัดไหมนี่ ไม่เอาไม่รู้ โดนไหม โอเค ไม่โดน โอเค แฟงงี้ การ์ดจอไป โดนจัง ปังเรียบร้อยครับ แฟนฟีดหมื่นแปดพัน ไปการ์ดจอ จัดการมัน โอเค แตกครับ มาอุชาคอฟ ยังไงวัยรุ่น ยังไง เอาถอยเรือ แฟร์ไหม ไม่แฟร์ว่ะเพื่อน แฟร์ไปกันเลยกัน โหนี่แฟร์ ทีนี้แฟร์เหมือนรู้ว่าเป็นนิวเคลียร์ มันรู้ เอาไปกินไป รู้มากใช่ไหมเรา ไปครับ การ์ดจอปิดงาน โอเคครับ เรือกอชคอฟกับเรือน้ำสองลำ โอ้โห เรือน้ำจริงเลย คุณกราฟิกยังไง โอ้ ลงน้ำก่อน นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกอชคอฟก็ได้ ปล่อยต่อไปโดนหน่อย ไปละ อันนี้ใกล้ตายนี่หว่า เอานี้ก่อน ตายไหม ตายไหม สวย แล้วฝนก็หกโผล่เดี๋ยวเอานิวเคลียร์ยัดแน่โผล่ยัง ไม่ชน โอเคครับโผล่เรียบร้อย ดาแฟร์โอ้โหทำไมชอบแฟร์ตรงนี้ มันรู้ รู้ใช่ไหม เฮ้ยก็เขามา ถอยแป๊บ แป๊บสวย โดนไหม โอเคโดน เจ็บนะ โหผมนี่โคตรเจ็บเลย ใจเย็น โอเคสวย เอาเรื่องนะครับกระจอต้องยิงระยะไกลครับระยะไกลนี่คือโดนสกัดหมดเลย นะครับ เราขอสปอยก่อน ตัวมีสตอมจอฟอร์ดโอเอ็ก ไปชิคระ เฮ้ย เฮ้ยผมผมเจอคนแคนเดียวกัน โอเคครับสุ่มมาเจอกันพอดีเลยสามสามคน พอผมโดนสกัดก่อนนะไม่เห็นศัตรู แอบแป๊บ ฮัลโหลไม่เห็น เอ้ยสตอมนี่ว่ะ โอเค สตอมใช่ไหม สตอมใช่ไหม สตอมก็จะรอฟอร์ดอยู่คู่กันเลย จออย่าโดนสกัดกระจอ ผมโดนหนึ่งเมตรโอเค ถอยแป๊บ ต้องจัดการสตอมก่อนนะมีบอมเบอร์ ว่ามันอันตรายเลยตัวอันตราย โอ้แฟกแล้ว มาแล้วบอมเบอร์ไม่ใช่เขาไม่เขาไม่จู่โจม ไฟมาวะ ไฟมา ไฟมา โอ้โหการ์ดจอไม่เข้าเป้าเลยครับโดนสกัดหมดเลยมันไกลเกิน โอเคแตกครับ เฟอร์กอนไปต่อ โอ้โห flare อีกแล้ว
We have damage above waterline.
ทีมผมตายสองลำแล้ว การ์ดจอเข้าเป้าไหม เข้าเป้าไหม โอ้โห สกัดหมด อืม ใจเย็น
Missile launch detected, headed our way, bearing three four zero. All rocket launchers stand by. Sir, a group of inbound aerial targets detected. Missile launch detected, headed our way, bearing three four zero.
ใครมาข้างเนี่ย
C I T, small fast-moving surface target detected. Bearing zero, distance eight zero, heading our way.
โอ้โห ไม่ไหว การ์ดจอโดนสกัดหมดเลย นะครับ ถือว่า damage ได้ใช้ได้อยู่ครับ ขออนุญาต cap นะครับ ผมว่ารอบนี้ต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะ ยิงไกลโดนสกัดหมดเลยการ์ดจอ เข้าใกล้นี่จะโดนรุมระยำไหมนี่ ผมว่าตรงนั้น ซี วี แน่เลย ในเรดาร์เนี่ย ชัวร์ป้าบ นั่นไง ดอมเคยพลาด ไปละ รวมกลุ่มกับเพื่อนก่อน อยู่คนเดียวนี่มีสิทธิ์แตกฝูงครับ ต้องเคลียร์ Enterprise ก่อน ขอร้อง flare Zircon อย่า flare การ์ดจอ อย่า flare การ์ดจอแมว cooldown นานด้วย โอเค Enterprise ใกล้แตกแล้ว อย่าแฟร์การ์ดจอ เจ็บ อย่าแฟร์การ์ดจอสวยแตก นี่วีรบุรุษนะนัดสุดท้ายนะ ไปลาคิวเพื่อนมา <laughs> เดี๋ยวรอคิวเพื่อนแล้วเพื่อนพิมพ์ด่า เอาเดินไห่ เอาแฟร์อย่างงี้ ไปสิ รอเลย ไปสิ การ์ดจอ โอ้โหโดนสกัดหมดเลย นี่แหละ ขวามือตัวกลางนี่ไง ไรเดอร์ ไรเดอร์ มาระยะใกล้มา ระยะใกล้มา จุกไป จุกจุกไปนั่นแหละ มาสิ อีกรอบอุ้ย ไม่โดน สก้อนไป สวยแตก เอาเดินหายยังไง เดินหาย เข้าเป้าหนึ่ง น้องหน้าต่อไป
Sir, a group of inbound aerial targets detected. Missiles ready for launch, sir.
น้องหน้านำ การจอตาม สวยครับ
Stand by both engines.
ก็ชอปอยู่นู่น
Artillery, stand by. Torpedo standing by. Crew is ready for repair. All rocket launchers, stand by. The missile is away.
อย่าแฟร์ โหแฟร์ด้วย ไอ้ฟิล์มไทยร้อย ทำไม รู้กันจังเลย ว่าคือการ์ดจอเนี่ยฮัลโหล เหมือนรู้อนาคต
Whole crew is ready for repair.
อ่ะยังไงก็คอป
Missiles ready for launch, sir. Stand by both engines.
เฟไหมอ่ะเฟ ไป โอ้โหถึง ไม่โดนแฟร์แต่ก็โดน เอ สกัดอยู่ดี การ์ดจอ เขาเป่าแล้วงานนี้โอเคแตก ไทยร้อยลำเดียวว่าไงวัยรุ่น โอเคแฟร์อย่างนี้ ไป โหลงน้ำพอดีครับ เฮ้ยทำไมเหมือนดวงไม่เต็มใจ
All rocket launchers stand by.
นะครับเราลุมเลย ยังไงก็ตายลุมอย่างนี้
Fire. Artillery stand by.
โอเคครับต่อผมปิดงาน โอเคครับก็จากที่เล่นมาก็สรุปได้ว่า ต้องเล่นระยะไกลครับการ์ดจอ Nvidia จี ที เอ็กซ์ หกเก้าศูนย์ ระยะไกลนี่โดนสกัดหมดเลยครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าบูลาวาแต่ผมแต่ผมว่าบูลาวามีเปอร์เซ็นต์เข้าเป้าสูงกว่านะครับแบบโดนสกัดยากหน่อย แต่การ์ดจอนี่คือยิงระยะไกลโดนถึงถึงโดนไม่โดน flare แต่ก็โดน อี อี ประตูสกัดหมดเลย แต่ยังเทิดขายก็จะขายขายได้ครับการ์ดจอขายได้หนึ่งพันทอง เนี่ยหนึ่งหนึ่งพันทองครับการ์ดจอตัวนี้ เอ้ยผมเข้าผิด เออนั่นนะครับขายได้หนึ่งพันทองครับ โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ